สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องยอดรักหมอลำพาทำ พ้อกันเป็นมื้อที่สองครับกับการเก็บเห็ดนางรม มื้อนี้สิเก็บช่วงประมาณบ่าย 3 ก่อนเลขออกครับ เพราะว่าสิไปตลาดคลองถมบ้านหนองกุงครับ พ้อกันเด้อ พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางตลาดหนองกุงครับ ไทบ้านใกล้เคียง คำบิด คำบ่อ พากันมาตลาดคลองถมแล้วก็มาซื้อเอาเห็ดมาอุดหนุนเห็ดนี่เด้อ เห็ดนางรมครับ มื้อนี้สิพากันไปพุ้นกะเลยมาเก็บช่วงนี้ พาพี่น้องไปเก็บว่ามันสิได้จักโลครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่ามันสิได้หลายปานใด ไปไปพี่น้องไปไป อิหยัง เริ่มเลยครับ เริ่มเลย เริ่มเลยเก็บ ว่าสิได้จักโล โอ้ยพี่น้อง แม่นสิโชคติ
เราจะโชคดีเหรอ
แม่นสิโชคติพี่น้อง ว่าอีหยังเนี่ยเขียวๆออกมาแล้วพี่น้องอ่ะ
อันนี้ก้อนแตกนะคะ
นี่
พุ่งหลาวลงมาได้
บ่ออกดอกมั้ง
นี่แหละสัวเพอแล้วลงมา
นี่พี่น้องเบิ่งดอกมันพี่น้อง
อันนี้ก้อนที่แตกนะคะ
ก้อนที่แตกก็ยังออกเด้อ
มีการแยกว่าเบิ่งอีก
ไปไปอย่าโดดลงมาเด้อ ไปห้างไผห้างมันเด้อ
ตรงไหนออกตรงนั้น
ไปเก็บเลย เก็บนะครับ เฮาสิไปคลองถมมื้อนี้ ไปคลองถม เป็นโลก็ขายนะครับ เด้อ โลหนึ่งก็ขาย ครึ่งโลก็ขายครับ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิต้องการจั่งใดจัดให้ได้หมดครับ
20 บาทก็ขาย
20 บาทก็ขาย เฮาไปตัดขาอยู่พุ้นครับพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาสิตัดไปนี่มันกะ อย่ามันเหี่ยวครับ เฮาไปตัดอยู่พุ้นเลยสดๆ เบิ่งงูเขียวมันก็จอบอยู่ครับพี่น้อง มันสิให้โชคดีโชคเด้อ
แกมัน แต่ว่ามันตรงเรามากนะ
ใส่หนิงเสร็จเด้
รีบเขาแล้วดิ
เบิ่งพี่น้อง แต่ละดอกสวยสวย ช่อหนึ่งนี่ก็ได้ละเป็นขีดละพี่น้องเอ้ย เงินโลละ 60 บาทครับ
นี่จะอยู่ประมาณ 50 โล
แผงนี่คันออกหมดก็สิประมาณเกือบ
เกือบ
50 โลครับ
เพราะว่าอันนี้น่ะน้ำหนักมันดีเด้ นี่บ่ได้เคลียร์หนาเด้นี่
แผงนี่บ่ได้เคลียร์หนาครับพี่น้อง
เพราะว่า
แต่ว่าก็ออกสวยอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งมันออกแต่ละช่อพี่น้องพุ้น
เพิ่นดันจุกออกก่อนก็เลย
เพิ่นดันออกก่อน เฮาก็เลยบ่เคลียร์ครับ เพราะว่าคันเคลียร์นี่มันก็สิยืดระยะเวลาออกไปอีก 3-4 มื้อกว่าเพิ่นสิป่งดอกครับ เฮาก็เลยต้องปล่อยเพิ่นให้ออกเลย
ตอนแรกว่าสิเอาไปให้
อันนี้พี่น้องนี่
มันยังหน่อย
อุ้ย แต่สะอ่อนอีดี โอ้ย อยากถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้ มื้อแลงเนี่ย คันถืกรางวัลที่ 1 นี่สิไปแจกเลย สองก็แจกคือกัน สองก็ได้ 200,000 พุ้นเนาะ
รางวัลที่ 2 ดิ
นั่นล่ะ รางวัลที่ 2 นั่นล่ะ 200,000
เธอจะจ่ายค่าเห็ดฉันเท่าไหร่
เขาจะจ่ายไปเลยนี่ เฉพาะรอบนี้ 10,000
เบอร์
ตาสะออนอีหลีเด้พี่น้อง กินเนื้อหมูเนื้องัวมันเป็นโรค กินเห็ดนี่แหละมันจั่งบ่เป็นโรคครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เลขบ่ถืก ไปขายเห็ดบัดนี้ อ้าว ขึ้นแล้วขึ้น เจ้าของเห็ดถืกอยู่ 20 บาท
ถืกหลายกะไคแน่ พอได้ทุนคืน
เอาในรถ
ไปพี่น้อง เอ้า มะนาวก็มี เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน ไปไป ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วบัดนี้ เฮากะ เดี๋ยวเฮาไปหาหม่องก่อนครับพี่น้อง ไปหาหม่องก่อนว่าเฮาสิไปกางไส เฮาต้องเบิ่งก่อนว่าเฮาสิไปเอาลงไส เดี๋ยวคันได้หม่องลงแล้วเฮาค่อยมาขนเอาของ ขนเอาของ ไปหาหม่องขายเห็ดก่อนพี่น้อง น้ำลา <laughs> ชีวิตแม่ค้าเด้อพี่น้องเอ้ย มาแล้ว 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 เข้าหาหม่อง ตรงนี้เลยใช่ไหม ตรง
ฮะ พระเจ้าอันเว้นระยะ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ ถามเราแหละ แต่ว่าเส้นทางคุณน่ะมีได้หรอก แต่ว่าข้างอันแม่อันนี้นี่ได้อยู่
เออ เออ ขายเห็ดจ้ะ
ได้อยู่เว้นระยะห่าง
เออ เว้นระยะห่างอ่ะปู่
อันไปถาม
เอาตาล
ฝั่งทางนี้นี่ได้อยู่นะ
เอาตาลแวะ ซื้อกับข้าวบ่ มาขายเห็ด เออ จะไปเอาเห็ดนางรมมา เอาเห็ดนางรม
คนคนนี้หลาย
เอาตัวไหนไปก่อน
เอาไปเลย ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้สองอันเทก่อน
เผื่อได้อันนี้ตามได้ดี
อันนี้ก็เอาไปอีกก็ได้
อันนี้เดี๋ยวจะซื้อ
พอยังละมาเมียน
เออ
เลยเอาไปก่อนเลย
ไปไป
ไปก่อนเลย
มา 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 แกจับขึ้น มันศุกร์สิมันเป็นตลาดใหญ่ แต่นี่วันพุธเป็นตลาดน้อย อันนี้กะ ช่วงนี้กะรอคนก่อนครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังสิเลิก
สดๆ ครับ
ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิเลิกงานครับพี่น้อง กำลังสิเลิกงาน เลิกโรงเรียน เลิกงานเลิกโรงเรียนแล้วกะ เพิ่นก็สิมาเบิ่งเห็ดครับ
ไว้รอบหน้า จ้า จ้า เธอเก็บเข้ามาเลย อัน มันออกอันนั้น
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง
มันออกหลาย
จักถุงนี่
อันโลละ 70 บาทค่ะ เห็ดนางรมค่ะ
ปลูกเองครับอาจารย์ ปลูกเอง
สดๆ เลย
บ้านห้วยบาง
ไม่ได้ ตัดไอ้ที่สุกออกเลย
ตัดขาให้ได้แม่
โอ้แล้วก็ดึงออกมาเลย
แม่ครับที่จะตัดขาให้
เอาโลนึง
จ้าถ้าไม่อยากได้เป็นโลก็6 ขีดก็40 บาทค่ะ ถ้ากินไม่หมด
เอาโลนึงเลยอ่ะอาจารย์โลนึง
มันดันออกเปิดหน้าให้มันไม่ทันมันก็เลยปิด ฝาปิด
ช่วงนี้คนกะช่วงนี้คนหันหลายครับ เพราะว่ามันก็ยังเว้นอยู่มาสักกะ4 โมงกว่า4 โมงครึ่งครับ
40 บาทนะคะเก็บ
ไปเอามาหลาย หลาย
นั่นแหละ มันต้องเลี่ยน
เดี๋ยวตัดขาก่อน
มาใหม่ๆดอกมันจะไม่ค่อยเห็น
เอาไปบีบใส่น้ำ
เดี๋ยวตัดขาก่อนครับพี่น้องตัดขาเห็ดก่อนเด้อ
แถมให้เป็นขีดเลยค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
มาเด้อมาเด้อ
ยอดมันนี่แพ็คถุงละ40
เออเออเออนี่ไง ได้ขายไป2 โลได้พี่น้อง2 โลกว่าแล้ว
นางรมสดๆเลยจ้าโลละ70 บาท มาค่ะมาค่ะ
มาได้อแม่เด้อมาเบิ่งเห็ดเด้อเบิ่งเห็ดงามเด้อ
ค่ะ
โลละ70แม่
บาทค่ะเลือกจุกได้
อันนี้เห็ดนางรม
เห็ดนางรมเทาค่ะ
มันไม่เห็ดนางฟ้าบอก
อันแม่อันนี้มันเป็นเห็ดนางรมเทาค่ะ
ของปูน่ะมันดอกน้อยกว่านี้เด้
อันนั้นมันเป็นเห็ดนางรมภูฐานค่ะ มันจะไม่ค่อยทนร้อน ถ้าร้อนมันจะไม่ออกค่ะ แต่อันนี้นั่นอากาศส่ำนี้นางก็ออกอยู่ค่ะ ออกหลายค่ะ
โลละ70แม่
ถ้าเอา40 บาทก็ขาย
ตีนมันอ่อน
ค่ะ
เห็ดเทาจะตัดตีนทิ่ม
แม่นค่ะ อันนี้นะกินได้หมดเลย
ถุงนี้โลนึง
อันนั้นเจ้ามันจังหวะ
40 บาทจ้า
เอาถุงแล้วนะ
เอาไปเด้อ
จ้าจ้า
9 บาทจะขายครับ
20 บาท
งามปะลิ
จ้า
งามงามงาม
ขาย ใส่ให้นั่นนะคะนี่จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าแดดซ้ำออกกันเลย
ไปต่อ40 บาทละ
แฟนแล้วก็เอา40 บาทจ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้โลนึงแม่
ค่ะ
สิบ่หมด
จ้าแม่นมันได้หลายอยู่เด้อค่ะเห็ดอันนี้นะ
เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ
โอ้ยแดดออกแล้วบัดนี้
ฟ้าแดดออกแล้วมา
หันหลังหันหลังอันนี้
โอ้ยหนังตาแดด
แดดออก
บางนี่เสือ
บางนี่เสือ หมดนะอันนี้เชื่อเธอ
เก็บอันสักก็เก็บได้พอเนี่ย
พอก็เก็บมาค่ะ นี่เป็นพื้นจะได้มันกระหดแดดนี่นะหดเอา
เก็บแล้วก็บ่ถือเลขกับพักกันแตกพอยไปแม่แตกมันมานี่
นะคะถุงผัดเจ๊หน่อยหรือหมูที่เป็นแล้วนะ
นั่นละแต่งแน่นเอียดเอียด โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะคุณพี่เดี๋ยวนะคะ ค่ะเอาดอก จ้าอันจะได้พี่จะได้ดอกใหญ่บ่ ถ้าอยากได้ดอกใหญ่เดี๋ยวหนูจะเอาใส่ถุงใหญ่ให้เนาะค่ะมันจะมีทับกัน
นี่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  นี่
อันมันเก็บใหญ่หลายค่ะมันเต่งกันนะเบ้อค่ะ มันย่านมันมีงาม ก็เลยได้ เลือกเลยค่ะ เลือกมาเลย
เลือกได้เลือกได้
เลือกเลยค่ะอันก้อนได้เพิ่ม50กว่า
พ่อแล้วมัน
โอ้พี่น้องมาแดดแถบนี้
โล
โอ้โหม สุกมานี่น่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอานี้ก่อน เดี๋ยวเอานี้ เอา
อันแม่ค้านะ
ดูก่อน
เงินทอนเงินแม่ค้าเหล็ก
นี่
เออเอาไปนั้นล่ะจ้า
เออ นี่ไง
เดี๋ยวได้ค่ะ
เขาไปเอารถเขามาบ่
<laughs> หายไปหลายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ประมาณ หลายโลแล้วหลายโลแล้วแต่ว่าแดดก็ออกเหลือเกิน
ไหว
นะครับก็ว่างๆก็เฮ็ดถุงละ40ใบโลเลยครับเพราะว่า เวลาเพิ่นมาหลายๆกับบางคนเขาก็เอาคนละโลคนละครึ่งกิโลจังซี่ไหมครับ
ถุงมาให้
เพิ่นก็สิที่เพิ่นก็ทยอยมาถาม
นางลมเทาอันนี้ถุงละ 40 บาท
อย่างคือเฮ็ดปวก
คือเฮ็ดปวก
เห็ดนางลมหน่อยค่ะคุณแม่
เพิ่นก็ทยอยมาถามครับ
เลือกเลยนะจ๊ะอันนี้ถุงละ40 บาทค่ะ ถ้ายกโลก็โลละ70ค่ะแม่สดๆเลยจ้ะถ้าไปเก็บมา
สวยแต่ว่า
จ้า แม่บ่เอาบ่
40 บาท
อันนี้ถุงละ40ค่ะ
ไม่มีใส่ป่าหนึ่งใครให้หาซื้อปลามาก็บ่มี
หนึ่งจ้ำแจ่วแม่
บ่คักปานใดเด้บ่มีแนวป่า
มีแนวกลับเนาะ
มันบ่มีป่าเนาะแม่เนาะ จะกลับมาก็ได้จ้า เอาไปเนาะ ได้เลย สะอ่อนคนขายอะค่ะ เอาได้ครั้งแรกด้วยกัน เห็ดจ้า โลละ70 บาทจ้า อันนี้ถุงละ40ค่ะ ถุงละเธอกรุณากำนะแม่
ซื้อเฮ็ดเนี่ย50
โอ้
จ้า อันนี้หนูทำถุงละ40
150
บาทแม่จะเอา50เหรอคะ
เออ 40ก็ได้
ถ้าว่ารู้สึกจะเปลี่ยนถุงอ่ะนะแม่
<laughs>
นะอันนี้ถุงละ 40จ้าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวตังค์ทอนนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถุงละ40ค่ะ มาเลยมาเลยมาชม
มาเรื่อยๆครับพี่น้องมาเรื่อยๆ มองพี่น้องแดดแดดพุ่นจนได้เฮ็ดจังซี่ครับข้างแดดก็จะได้เฮ็ดจังซี่แล้วเนี่ยมองพี่น้องวิธีการข้างแดด <laughs> มันร้อนเนาะก็ต้องเฮ็ดจังซี่ตัวนี่ วิธีการขังแดดครับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกะกัน
โอ้โหเนาะแดดสำคัญ ถุงละ 40 ก็มีค่ะ
เปลี่ยนกะกัน
ยกโลก็โลละ7
ฮะ มาเลยครับ
อันเวทบังให้
อันนี้หนูสั่งแล้ว
ช่างให้ดูอีกก็ได้
ตัวน้อยเนาะ หลานเหรอ
หลาน
ไม่นะเว้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนถือเอาก่อนนะโมนี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
สวยเลยลูก
<laughs>
เดี๋ยวยายจะ
สวยๆเลย
ตัดตีนมาแล้วบ่นี้
อันกำลังตัดเธอจ้า อันนี้ถุงละ40 บาทจ้า อันนี้กำลังตัด
เอาเป็นนึ่ง
เอาไปนึ่ง
นึ่งจ้ำแจวอุ้ยพังน้ำเรานี่คักแท้
อันนี้ถุงละ40 บาท
โอ้ยห่มก็พ่อเอาคันห่ม
อัน
<laughs>
ตอนหน้าผัดมีแดดเหรอเบ้อค่ะตอนนี้คือว่ามันละแดดแห้งอ่ะนะ
เอาซ้อนถุงให้ยายนะ
ตอนถุงให้ยายหน่อย
ถุงแห้ง โอ้ปลาเยอะแยะเลยไปนึ่งใส่ปลา
คือแบบแพ้ตาแดด
ขอบคุณค่ะ
บาทจ้า ถ้าเป็น
40จ้า
เอาถุงละ40นะ สวยๆเลยนะ ตาแล้วงามงามเลย
ตาสวย
ตาสวย
20 40ได้หมดครับ
ได้หมดค่ะคุณยาย คุณยายเอาเท่าไหร่คะ
ขอบคุณ
นะคะ
และ70 บาท
10 บาทค่ะ
มามามาให้หมดเร็วๆแน่มันแดดพี่น้อง <laughs> อันก็จับคือเก่าอันไอ้ติดจับคือเก่า
มีหม่องคือเก่าครับ มีหม่องตั้ง
เอาเก่าอันนี้เอียงยังพี่ดิ
ครับขอบคุณครับเอาไป
นี่นี่นี่ให้จังสิ
เรื่องก็9 ขีดก็ได้แก จ้าขอบคุณมากมาก
โอ้ยเลยรับรู้ค่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็อันทางจับ
เออได้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็จับเอาคันมันบ่ว่าให้ลมพัดเท่านั้นน่ะ
โอ้ย
คุณแม่
คุณแม่เพิ่นเอาโฮมมาให้ครับคุณแม่เพิ่นเอาโฮมมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้าโลนึงก็70เอาถุงละ40เนาะ
ที่แรกว่าจะข้างกองหลังนะ
เดี๋ยวขอตัด อันนี้ก่อนเพราะว่าเพิ่งเก็บมาน่ะนะค่ะยังไม่ได้ตัดขาเลย เก็บมาสดๆเลย
ชมได้ชมได้
ชมได้ค่ะ เอ้ามันยังละเธอสิเออประมาณ เนาะ ต้องซื้อ7 คูณ 15นะ
ครับ คุณยายมาเอาอีก60ครับเพิ่นสิเอาไปวัดครับมื้ออื่นเพิ่นสิหนึ่งไปวัด
มาเขาหนึ่งใส่ป่า
หนึ่งใส่ป่าไปวัดเพิ่นว่า
จะพาไปจะพาไปคุยกันดีซะก่อน
เดี๋ยวนะคะ
นี่ของยายนะ
อันนี้ของยาย60เนาะ อันนี้แบงค์ร้อย ขอบคุณนะคะ อันนี้ของคุณยาย ยายจ่ายเงิน โลละ70ค่ะ 40 บาทก็ขายค่ะ จ้ะ เอาแบบไหนคะ อันนี้ใส่ถุงใหญ่ให้ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา 40 ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะ
อันนี้ 40 เป็นกัน
เธอถุงน้อย เราให้ไม่ยา อ่ะ คือเอาถุงนี้ไปก่อน เอาเลยนะคะ ให้ไม่ยา เอาถุง
เอาซ้ำกันนั่นแหละครับ
จ้า
ตัดให้รู้
ใส่ถุงใหญ่ โลละ 70 ค่ะ
<laughs> อ่ะ เชิญครับ เชิญ นั่งเลย นั่งเลย
เอามาหกก่อน
เอาค่ะ ให้เพิ่นก่อน
ก่อนฮ้อนแดด
ไปส่งมาแต่เซอร์
ฮะ มาตั้งแต่จังหวัดพุ้นละบ่
บ่ได้เอาโควิดมาบ่
ฮะ
บ่ได้เอาโควิดมานำหรอวะ มาอยู่มุมให้ดู
โควิด
ครับ ครับ
บ่ได้มี
ขอบคุณ
นะคะ รถไฟว่าดีนะ
สวัสดีครับ
มาเรียน
มาตั้งมาได้ดึงเข้ามา มันแดด
อ่ะ บ่มาเรียนทำบวร เอา 50 บาทเลยค่ะเด้อ
มันไม่ตัด มันมีงาม
เอาจัก 50 บาทก็พอ เธอเอาไปตัดหน่อไม้แกงค่ะ ยับเข้ามา ยับเข้ามานั่งลงดี
นั่งพี่ นั่งพี่ นั่งเลย นั่งเลย มาตอนแรกผัดเป็นเงาเงาๆ มันนี่หมดแล้ว
ตอนแรกไม่ได้แดดได้ ก็เลยไม่ได้พากันเตรียมตัวมา คือว่ามัน
ยังแดดอยู่
50 บาท
ขอบคุณครับ
จ้า ร้อน 40 บาท
เรื่อยๆ ครับพี่น้อง มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
ทิ้งฝั่งที่อย่างได้เลยนี่ มัน
จ้ะ คนละครึ่งกิโล คนละ 1 กิโลครับ เนี่ย มาเรื่อยๆ ครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆ แดดสิฮ้อน แต่เพิ่นกลับมาคือเก่าครับ ช่วงนี้คนกำลังเลิกการเลิกงานครับ เพิ่นกำลังมาจากไร่จากนา เพิ่นก็มาหาแนวอยู่แนวกิน เพื่อที่สิไปเฮ็ดแลงเฮ็ดงาย ไปเลย
ขอบคุณนะคะ โอ้ย ยืนตากแดดเนาะลูกหลา ขายจังได๋จ๊ะ อันนี้โลละ 70 ค่ะ แต่ว่าถุงละ 40 บาทก็ขายค่ะ เอา 40
20 บาทก็ขาย
รอแป๊บนะคะ
โอเค แถมอยู่แถมแถมแถมไหมล่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ขั้นสูง โอ้สิไปขั้นสองแต่เป็นโลกคนแล้วเนาะ โลละ70 บาทค่ะ
ขั้นสมแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวค่ะอันเพิ่นยังบ่ได้สั่งจ้ะ
เราขายเบิดตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปบอก
ขายหมดค่ะ
เอา 50 บาท
จ้าอันนี้40นะยังไม่ได้สั่งค่ะเมื่อกี้
อุ้ยคืองามแท้
ค่ะเก็บมาใหม่ๆค่ะ
เอาเก็บมาไหม ว่าท่านได้ใส่เรายังตัดดากอยู่
จ้า ต้องตัดดาบนี่ค่ะ ตัดรูด อันนี้ทอน60
เขาจะไม่ได้ตัด
ขอบคุณค่ะ
50ก่อน
ตัดเท่าป้าเนี่ย20 บาทไปซื้อต้มยำ
ค่ะ
ถุงหวาน
กินแรง
เอาไปนึ่ง
นึ่งจำแก้วมา
ข้าวบาทค่ะจ้า
เออเอาไปซื้อต้มเธอนึ่งมาแรง
อันนี้เอาเท่าไหร่นะ
50 จ้ะ
เอา 50เนาะ
งามเลยเออ
หมดแล้วหมดเลยครับ
150 บาทนี่มันกี่
ไปต้มยำมาแรง
มาแต่บ้านใด
7 7 5 3 3 5
ต้มยำทะเล
โลเท่าไหร่จ้ะ
7 6
70ครับ
โลเท่าเลย70
70 บาทค่ะ อันนี้เอาโลนึงจ้ะ
7 ขีดเป๋ อืม
แสดงว่ามันอ่อนนาแรกกว่านี้ขี้ไฟมันยังอยู่
จ้า
แม่
จ้า
เปิดบ่ทัน
อัน มันเปิดมีทันค่ะ
<laughs> มันดันออกก่อน
มันดันออกก่อน
<laughs> ครับ
อ๋อ
ค่ะแล้วได้หรือยัง20 บาท
20ครับ
เพราะว่าตัวนี้นะมันมีแต่แค่เดี๋ยวเนาะดึงโลด
ครับ
20 บาทแบบ
หันดากเสื้อแดดเป็นอย่างนี้
หอนเนาะ
มันรุ่นนี้ดากแฮมเลยนี่แฮมแข้ง กินอยู่ดับดับอยู่
แดดเป็นแดดเป็นตะนาย
ตังทอนเราหมดแล้ว เอาไปเลยได้ตังทอน70 บาท
แล้วจะเอาเท่าไหร่
แกเอามา20ยืมก่อน
เพิ่นสิแดด
จ้าเบิร์ดคนละแดง ยืมก่อน20 บาทเดี๋ยวคืนให้
อ่ะ อันโลละ
บักนาว
70 บาท
70 บาทค่ะคุณครู โอ้ยย่างไปพุ่นก่อนนะเห็นเขาพุ่งฝึกอยู่ แต่เหี่ยวทุกคนนี่แถมให้อยู่นะคะ
เกือบมีทันได้คุณครูเกือบมีทันได้
เอาหลาย เที่ยวหลายได้เอาพอ แล้วคุณครูเอาบาทก็ได้
เอา40 บาทเนาะ
40 บาท40ก็ได้คุณครูกินไม่เบิร์ด ครูเอาแบบเลอะเลย เอาดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆบอก ชอบคนแก่
แกก็ย่าแล้วบางหันนึงแล้วมันก็เอาด้วยซวยคือเก่า
<laughs> ขันกินเอาเนาะ
ออกไม่สวยคือเก่าครั้งกินอ่ะ
ขันกินเอา
เอาซ้อนสูตร แฮปปี้ดีบอกคะว่าย้ายมาสอนอยู่นี่นะ
เอามาอยู่บ้านเราบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้อยู่ทำบ่
บ่
แถม
มีหอดแล้วเลยโลขีดล่ะจ้า
บ่ แถมบอก
เอาเซอร์รถนี่เอาโล2 ขีดแล้วนี่
เอาสตัด
เอาเลขขมาครับใกล้สิเมิดแล้วใกล้สิเมิดแล้ว
กระตัดเอาโลด ดอกบักใหญ่นี่งามจ้ะ อันนี้เข้าห้องเฮ็ดหยัง
เห็ดนางรมค่ะเห็ดนางรมเทา
ถ้าเห็ดนางรมปกติมันจะขายาว
อันนั้นเป็นนางฟ้าภูฐานค่ะเป็นนางฟ้าภูฐานดำ
บ่
อันนี้เป็นเห็ดนางรมเทาค่ะดอกมันจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกออกมา
โลนึง
ฮะอันนี้โลขีด
ไข่เห็ด
จะสีให้เห็นแล้วเอาแม่ค่ะแบ่งกันค่ะแบ่งกันแบ่งกันใครมาซื้อน้ำหลังกับต้นผู้นั้น
ตัดก่อน
อย่าจีเด้อ
บตีดอกขันของแถม
หมดแล้วขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากหมดแล้ว
ของแถมแซ่บ
ถุงมันละสิต้นก็มูอยู
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยให้มัน่ต้นโลดต้นคือคนซื้อนี่แหละ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับคุณมาปิดท้ายให้แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มานาวกินอยู่บอก อันนี้อยู่ พอได้เสิร์ฟอันเจียบ้เด้อ
หมดแล ว
ขอบคุณค่ะ
เกี้ยงเติร์ดครับพี่น้องเก็บแผงมานี่
หน้าเราบืดแล้ว
เก่าให้เรา เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเก็บแล้วนี่เก็บทำความสะอาด
จ้าขอบคุณ จ่ายค่าตลาดนะแป๊บหนึ่งอันเฮ็ดนางรมค่ะแม่เบิร์ดละจ้า เต็มกระตาหนึ่งเบิร์ดแล้วเดี๋ยวไปจ่ายค่าตลาดก่อนเด้อ
หมดแล้ว เก็บอุปกรณ์ ครับ ครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยครับเห็ดประมาณเกือบ20 กว่าโลครับพี่น้อง กำหมดแล้ว เก็บเคลียร์สถานที่เรียบร้อย บรรยากาศคลองถมวันพุธครับคนกะสิประมาณนี้ก็บ่ค่อย พลุกพล่านหลายปานใดครับว่ามันอากาศ มันยังเว้นอยู่มันบ่ทันได้ค่ำปานใดครับเดี๋ยวช่วงแลงๆกะคนกะอาจสิหลายกว่านี้ จั่งใดคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับกับการขายเห็ด ผู้ใดชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยอดรักหมอลำพาทำเลยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ไปหากับข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย